ห่างหายไปนานนะสำหรับเอ่อคลิปเปิดกล่องทองนะแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมก็ไปฟาร์มกล่องทองมานะฮะแล้วก็ได้กล่องทองเป็นกล่องที่หกเรียบร้อยก็ถ้าเกิดใครติดตามมานะฮะก็จะรู้ว่ามันก็จะไม่ใช่ตัวไหนหรอกคือไม่ต้องลุ้นแล้วนะว่ามันจะเป็นตัวอะไรเพราะมันเหลือแค่ตัวเดียวนะนั่นก็คือตัวของ Golden Cowboy นะฮะก็คือตัวนี้นั่นเองนะเป็นตัวทองตัวสุดท้ายของ ไอ ดี ผมวันนี้เราก็จะลองมารีวิวเขาแบบคร่าวๆดูนะว่าเขาเป็นยังไงบ้างเก่งหรือเปล่าในโหมด Fallen นะฮะประมาณนี้เลยก็เดี๋ยวไปเริ่มจัดเซตกันก่อนเลยนะฮะใส่คาวบอยมาแล้วก็ตัวต่อไปเป็นเอ่อ minigun นะฮะเอาเป็น damage เสริมแล้วก็ตัวต่อไปเป็น Pyro เอาไว้ลดเกราะพวก Fallen Guardian นะฮะที่มาเดินนำหน้าบอส Fallen อ่ะแล้วก็เอา Engineer มาผมไม่ใช้ Excel นะเพราะ Excel มันโดน stun ง่ายนะขาดไม่ได้เลยสำหรับการใช้พวก Engineer นะก็คือตัวของ ดี เจ นะเพราะราคาเขาแพงมากเลยสำหรับ Engineer นะโอเคก็ไปเริ่มเลยนะฮะผมจะเล่นในด่าน Toy Board นะเพราะผมเคย test ในด่านนั้นมาแล้วนะฮะแล้วผมก็ผ่านนะผมเลยจะลอง Toy Board อะเพราะว่า ถ้าเกิดด่านอื่นอาจจะตายได้นะผมไม่ชินโอเคเจอแล้วฮะ Toy Board ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะสำหรับโหมด Fallen ในวันนี้ก่อนอื่นเลยผมจะวางคาวบอยก่อนนะเพราะว่าคาวบอยเนี่ยความสามารถก็คือเป็นฟาร์มเวอร์ชันยิงได้นะฮะ skin ทองของคาวบอยเรียกง่ายๆเลยนะก็คือจะทำให้ drop เงินเยอะขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้นแต่ว่าราคาอัพมันก็จะแพงขึ้นแล้วก็ราคาวางด้วยนะโอเคข้าม wave มาแล้วก็ วางคาวบอยมาในตำแหน่งประมาณนี้นะฮะน่าจะคุ้มนะ นี่ก็จะเริ่มยิงแบบนี้เลยทำไมเสียงมันดังจังเนี่ยผมผมรู้สึกว่าเสียงมันดังมากเลย แล้วก็อัปเกรดไปผมจะสแปมเวลสองไปก่อนช่วงต้นเกมนะเป็นวิธีการเล่นคาวบอยที่แบบมาตรฐานมากๆเลยนะสำหรับแบบนี้ คือตั้งค่า tower นี่ไม่ค่อยศักดิ์สิทธิ์นะดูดิผมแบบปรับเสียง tower สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันโคตรดังอ่ะ <laughs> มันไม่มีความศักดิ์สิทธิ์เลยช่างมันแล้วกันนะถ้าเกิดเสียงเกมมันดังก็ต้องขออภัยด้วยตอนนี้บอสจะมาแล้วนะแต่ว่าด้วยจำนวนคาวบอยยืนกันห้าตัวยังไงบอสก็ไม่รอดนะเดี๋ยวคอยดูนี่ฮะบอสมาแล้ว Heavy ไม่ใช่ Abnormal Boss นะเนี่ยมีเกาะสามสิบแต่ว่าคาวบอยเนี่ยยิ่งเจอตัวอื่นยิ่งดีนะเพราะว่าเขาจะตีได้เงินค่อนข้างเยอะมากเลยเนี่ยเรียบร้อยตายแล้วก็ต่อไปคาวบอยตัวที่หกนะอันนี้ก็จะเป็นจำนวนมาตรฐานแล้วนะที่เราควรจะมีในตอนต้นเกม แล้วก็เดี๋ยวผมจะอัพคาวบอยนะฮะสองตัวให้กลายเป็นเลเวลสามนะเพื่อป้องกันตัวล่องหนนั่นเองเพราะตอนนี้เขายังมองไม่เห็นนะอัพมาแล้วก็เดี๋ยวอัพอีกตัวหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่งมันเอาไว้ป้องกันแบบว่า wave สิบห้าแต่ว่าผมคิดว่าผมสามารถวางดีเจก่อนได้มันน่าจะเหลือเวลาพออยู่ วางดีเจก่อนดีเจมันจะอัพทันไหมเนี่ยผมต้องการเวลสามลดราคา ผมว่าไม่ทันนะโอเคผมว่าไม่ทันอัพคาวบอยก่อนแล้วกันแล้วค่อยอัพลดราคาของดีเจต่อดูคาวบอยฮะคือคาวบอยพอมันโดนดีเจเนี่ยโอ้โหระยะมันโคตรกว้างเลยเนี่ยคือมันกว้างพอๆกับ Excel นะไอ้คาวบอยเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ดีมากเลย โอเคแล้วก็ดีเจมาเรียบร้อยและจากนั้นผมก็จะสแปมคาวบอยนะมันจะทำให้เงินเราค่อนข้างเยอะขึ้นมากเลยนะ สแปมคาวบอยสักประมาณเดี๋ยวว่าสิบ สิบห้าตัวเนี่ยถือว่ากำลังดีต้องสแปมเวลสองนะเพราะว่าเวลสูตรไม่คุ้มนะ ไม่ต้องห่วงฮะระยะเขาเยอะนะ หลุดไปก็ไม่เป็นไรหรอก หลุดไปขนาดนี้ก็ยังไหวอยู่ ยิ่งมอนอึดยิ่งเงินเยอะนะฮะจำไว้ แต่ว่าหลุดขนาดนี้มันก็ไม่ใช่แล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมขออัพสักครู่นะ <laughs> หลุดเยอะจัด เออสักครู่หนึ่งโอเค อัพมาเพิ่ม โอ้ข้างหลังชาโดก็มาข้างหน้าไอ้นี่ก็ยังไม่หมดเลย โอเคไหว ผมว่าเอาประมาณนี้น่าจะพอนะคาวบอยประมาณ สิบสอง ตัวนะ แล้วก็ที่เหลือผมจะอัพดีเจให้ตัน แล้วก็วาง Engineer เลยนะ โอเคมาละบอส Giant Boss นะฮะ เกาะ สี่สิบ โอเคดีเจตัน และที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของ Engineer ที่ต้องมาช่วยนะ แต่ก่อนอื่นผมจะอัพคาวบอยก่อน เพราะผมไม่แน่ใจว่า Engineer เนี่ยสามารถกันล่องหนได้เพียงพอ เอาคาวบอยเวลสี่ประมาณสองตัวนะฮะ แล้วก็ที่เหลือเป็นคาวบอยเวลสามก็พอ เอาเวลสามประมาณส่วนหนึ่งพอ เพราะว่าผมต้องรีบทำ Engineer แล้ว เพราะว่าแทงกำลังจะมา แล้วก็คาวบอยอีกตัวหนึ่งโอเค ประมาณนี้น่าจะพอละน่าจะพอล่องหนละ แล้วก็ Engineer ต่อ ผมจะวาง Engineer ไว้ข้างหลังแบบนี้นะ เพราะว่า Engineer เนี่ยมันจะได้ไม่โดน Fallen Guardian แทงเอาได้นะ มันจะปลอดภัยกว่าถ้าเกิดอยู่ข้างหลังแบบนี้ โอเค Engineer ตันมาแล้วหนึ่งตัวนะฮะ ใน wave ที่แปดไปปลายนะ ก็ถือว่าเร็วเลย แล้วก็ต่อไป Engineer อีกตัวหนึ่งผมจะขึ้น Engineer ให้ครบหกตัวนะ โอเค จังหวะนี้แทงมานะฮะ แต่ว่าแทงก็เจอกับ Engineer เวลตันมานะฮะ ก็ <laughs> ไม่รอดแทง เรียบร้อยแตก อีกนิดนึง เรียบร้อย ชิวๆนะฮะ Engineer นี่คือแบบมันช่วยลดภาระในการเล่นเราด้วยนะ ก็คือถ้าเกิดเป็นเออ Excel เนี่ยคุณต้องนั่งกด Commander นั่งแบบกด Medic เนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Engineer เนี่ย คุณก็แค่ปล่อยให้มันตีไปเลย เพราะว่ามันมีการ stun อยู่แล้วนะ แล้วก็คนที่เออไม่เคยมีคาวบอยมาก่อนนะฮะ อย่าคิดนะว่าไอ้ผลงานทั้งหมดเนี้ยคาวบอยเป็นคนแบกไม่ใช่นะ คือไอ้ damage ประมาณมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้นะฮะ คือ Engineer เป็นคนตีทั้งหมดนะฮะคาวบอยแค่หาตังค์คือ DPS คาวบอยเนี่ยมันต่ำมากๆนะฮะ คือแบบถ้าเกิดคุณคิดว่ามันโหดอย่าคิดแบบนั้นนะ คือมันเป็นแค่ตัวต้นเกมที่สามารถหาเงินได้ดีในท้ายเกมเฉยๆแต่มันไม่ใช่ตัว damage เลยนะฮะ เป็นตัว damage ที่ค่อนข้างกากเลยแหละ โอ้จังหวะนี้มีแท้งมานะ แต่ว่ามันไม่ใช่ Excel นะ Engineer สามารถหันตีตัวที่มันอยู่หน้าสุดได้เสมอนะทำให้ไม่หลุดนะฮะ เรียบร้อย ซี ดี ตาย เหลือ Engineer อีกตัวหนึ่งก็จะตันหมดแล้วนะ โอเค วางมาเลย แล้วตอนนี้ Engineer ก็ตันครบหกตัวนะ เนี่ยเป็นเสื้อแดงหมดแล้ว แล้วก็วางเพิ่มไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้ผมก็จะวาง Pyro เลยเพื่อให้มันลดเกาะศัตรูได้นะ ผมจะวางไหนดีเนี่ย วางประมาณนี้แล้วกันนะ ผมจะวางห่างๆให้ได้มากที่สุดเพื่อไม่ให้ Templar เนี่ยมันยิงมานะ แล้วก็อัพตันไปเลยเพื่อทำการลดเกาะศัตรูนี่ฮะ Templar มันจะยิงคาวบอยแทนทำให้ Pyro เราสามารถลดเกาะได้ต่อเนื่อง แล้วก็ต่อไปผมจะอัพคาวบอยส่วนหนึ่งให้กลายเป็นแล้วตันไปเลย เพราะว่าจะได้เงินเยอะนะ โอเค Templar ตายแล้ว เนี่ยคาวบอยแล้วแบบตันทั้งแถบนี้แล้วนะ ข้างหลังเนี่ย แล้วก็ข้างหน้าประมาณเอ่อแปดตัวนะฮะตันแล้ว ผมจะไม่เอาให้มันตันเพิ่มนะ เพราะว่า damage มันต่ำนะ ผมก็จะ วาง Golden Mini Gunner มา ความสามารถของ Golden Mini Gunner นะคือราคาแพงขึ้นแต่ว่า damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็อัพตันไปเลยนะฮะ สแปมเลย เป็นตัวที่สำคัญมากสำหรับ DPS ท้ายเกมแล้วนะ เป็น damage เสริมช่วยกับ Engineer Engineer โดยลำพังไม่สามารถเออเอาบอส Fallen ลงได้นะ ใกล้จะมาแล้ว wave สี่สิบแล้วนะฮะ มาดูกัน โอเค วางเพิ่มมา เนี่ยรวยมาก สแปมรัวๆเลย Fallen Guardian มาแล้ว Fallen Guardian มีเกราะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเออ Pyro เนี่ยลดเหลือแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าดีมากเลย แล้วก็ตอนนี้ Fallen King มาแล้วนะฮะ ยังไม่จบนะฮะ Minigunner วางได้อีก เก้า ตัว วางให้หมดเลย รวยมากจังหวะนี้ แต่ว่ามือไม่รู้ทันหรือเปล่า เรียบร้อย Fallen Guardian ตายหมดแล้วนะฮะ เหลือแค่ Fallen King โดยลำพังแล้ว Fallen King ไม่สามารถเอาชนะแบบว่ากองทัพขนาดนี้ได้หรอกนะ โอ้ มันกระทืบเท้ามา เลือดมันจะดูเยอะๆหน่อย แต่ว่ามันเหลือระยะทางอีกค่อนข้างไกลนะ max unit แล้วนะฮะ สี่สิบเอ็ดทับสี่สิบ โอ้โห TDS พัง สามพันเจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ แล้วก็ Fallen King ตุยไปเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยฮะ ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีมากๆสำหรับคาวบอยนะ เป็นตัวหาเงิน แล้วก็เป็นตัวตีต้นเกมที่ค่อนข้างดี แต่ว่าท้ายเกมเนี่ยมีหน้าที่หาเงินอย่างเดียว เพราะว่าการตีเขาเนี่ยค่อนข้างเบามากๆนะฮะ ไหนจะต้องแบบเวลาได้เงินมาเนี่ยมันต้อง spin ปืนก่อนนะ ซึ่งมันเสียเวลานะ เป็นการโชว์ทั้งสามตัวนะ ก็คือคาวบอยฮะ เอาไว้ต้นเกมหาเงิน แล้วก็ Pyro ลดเกราะศัตรู ส่วน Minigunner มาเป็น damage เสริมไปเฉยนะ โอเค บ๊ายบายฮะสำหรับวันนี้